ลูกสูบ สี่ เจ เจ ไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ บางคนก็อยากจะรู้ว่ามันแพงไหมนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ย มันมี part อะไรเบอร์อะไรนะครับ วันนี้เราก็เลยนะครับจะพาไปดูนะครับสำหรับลูกสูบใน สี่ เจ เจ นะครับ ก็คือเป็น ดี แม็ก ตัวเครื่อง สามพัน นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องสาม เป็นเครื่อง สามพัน เนี่ย รหัสเครื่องของเขาก็คือเป็น สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนไปว่าเวลามีรหัสเครื่องมาเนี่ย มันก็จะดีมากเลยนะครับ สมมุติว่าผมพูดแต่ สี่ เจ เจ อย่างเดียว ถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่รู้ถึงตรงนี้นะครับ ก็จะ จะ จะบอกว่า เฮ้ย มึงพูดอะไรวะ สี่ เจ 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 ถ้าเกิดเราอธิบายแบบว่า ถ้าเกิด สี่ เจ เจ เนี่ย ก็คือเท่ากับเครื่อง สามพัน นะครับ ก็น่าจะเข้าใจกันได้ดีกว่านะครับ นะครับ วันนี้เราก็เลยนะครับจะพาไปดูนะครับสำหรับลูกสูบในตระกูล ดี แม็ก สามพัน หรือ สี่ เจ เจ นะครับ ไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ว่าอ่า part เบอร์อะไรนั้นเบอร์อะไรนะครับ แล้วราคาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม นี่คือหน้าตานะครับของลูกสูบ ดี แม็ก สี่ เจ เจ หรือ ดี แม็ก สามพัน ไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ถ้าอยากจะรู้เบอร์นะครับ ที่เรามีถามมาครับ ถ้าอยากจะรู้เบอร์ก็เดี๋ยวบอกให้นะครับ รู้เบอร์ของมันก็ถ้าเกิดเป็นข้างหน้ากล่องมันจะเป็นอ่าเราดูที่เบอร์ท้ายก็ได้นะครับ ก็คือเบอร์ สามสองเจ็ดขีดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเกิดอ่ามาดูที่เบอร์ลูกสูบมันจะเขียนอย่างนี้นะครับ คือ สามสองเจ็ดศูนย์ แบบนี้ไม่ได้มีขีดนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ นะฮะ แบบนี้ แล้วก็ถ้าเบอร์หน้ากล่องก็อย่างนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ O S ก็คือไซส์นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็คืออ่าอันนี้บอกขนาดไซส์ อันนี้ก็คือ O คำว่า O S ก็คือ oversize นะครับ นี่นะครับ แล้วสัญลักษณ์ของเขานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่หัวนะครับ นี่รูปตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูใต้ลูกนะครับ ใต้ลูกก็อย่างที่เคยทำให้ดูนะครับ ก็มีสัญลักษณ์คำว่าอีซูซุข้างนี้ แล้วก็สัญลักษณ์อันนี้ก็คืออยู่ข้างนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านี้ก็ทักเข้ามาถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะสำหรับลูกสูบ สี่ เจ เจ ไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับอ่าว่าประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากจะรู้อะไรที่ลึกมากกว่านี้ก็สามารถทักไลน์เข้ามาถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดในการรับชมคลิปที่มีสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดเพิ่มๆนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับผม